สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีประเด็นดีๆ สิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าประเด็นแรกครับพี่น้อง ประเด็นที่จะพูดคือประเด็นดีๆ นี่แหละครับพี่น้องหล้าน้อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง คำว่าดราม่ายิ่งดราม่ายิ่งดังพวงมาลัยยิ่งหลายครับพี่น้อง นี่คือพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคนที่เขารักหลาน้อย เขารักด้วยใจรักด้วยความจริงใจ พร้อมที่จะสนับสนุนหลาน้อย เต็มที่และร้อยเปอร์เซ็นต์ความรักความเมตตาที่มอบให้หลาน้อย คือเกิดจากหัวใจจริงๆบ่มีใครบังคับครับ ทุกความรักความเมตตาของ เอฟ ซี หลายๆท่าน มอบให้แก่หลาน้อย เต็มร้อย พร้อมจะอยู่เคียงข้างและพร้อมที่จะปกป้องหลาน้อยตลอดไปครับพี่น้อง จากที่ผมหนุ่มวนก็เลยได้สังเกตมาโดนแล้ว หลายๆอย่างหลายๆทาง คือนี่คือสิ่งที่ดี สิ่งที่พวกเราพร้อมที่จะสนับสนุนหลาน้อย การที่เรารักใครสักคนแล้วพร้อมที่จะสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งที่ดีและเกิดจากหัวใจครับพี่น้อง เพราะว่าสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เอฟ ซี ทุกท่านพร้อมที่จะหนุนหลาน้อย ปกป้องหลาน้อยไปด้วยกัน นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าความรักที่จริง บ่แม่นว่ามาเฉพาะช่วงที่มีผลประโยชน์มาเฉพาะช่วงที่มีอะไร แต่ว่าผมเชื่อเลยว่า เอฟ ซี ทุกท่านแม้กระทั่งหลายท่านเข้ามา พร้อมที่จะเดินไปเคียงข้างกับหลาน้อยบ่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นี่คือความสุดยอดครับพี่น้อง อันนี้ก็คือต้องยกย่องให้ทุกท่าน เพราะทุกท่านทำดีเราก็ต้องยกย่องครับพี่น้อง นี่แหละครับผมหลังจากที่หนุ่มวนก็เลยนั่งเบิ่งเนี่ยพวงมาลัยอยากป๊าดพี่น้องคากิลีคากิลีนี่แหละเขาเรียกคำว่ารักและกำลังใจพร้อมที่จะสนับสนุนหลาน้อยตลอดไปครับพี่น้อง สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นแหละครับพี่น้องเกิดขึ้นกับหลาน้อย ประเด็นต่อมาครับสิ่งที่สิ่งนี้หนุ่มวนก็เลยตอนแรกว่าสิบ่เว้า ผมก็นั่งเบิงนั่งคิด ผมก็เหลือใจครับพี่น้อง เป็นหยังคือว่าเหลือใจ อันนี้คือบ่ได้พูดให้เกิดกระแสอะไรทั้งนั้น แต่ผมก็เหลือใจแทนผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อ คือเราอะรักหลาน้อย รักอยู่แล้วรักมาก รักอยู่แล้ว ใครๆก็รัก รักแล้วพร้อมที่จะเดินไปเคียงข้าง แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ จนแม่หน่อยออกออกมาเว้าแสดงว่าเราก็เหลือใจเติบอยู่ได้ครับพี่น้อง คือบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าใครก็ช่างที่มีลูก ก็พร้อมที่จะปกป้องลูก พร้อมที่จะรักลูก สนับสนุนลูกอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไอคนที่มาคอมเมนต์แบบนี้ผมว่าเจ้านี่ อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อให้เกิดการดราม่าแต่เราคือเหลือใจความคิดเล่านะครับพี่น้องว่า เรายังเป็นคนอยู่ไหมที่คุณมาคอมเมนต์แบบนี้คือความคิดของคุณคืออะไร ความเป็นผู้ใหญ่ไม่มี คุณเอาสนุกหรือเอาอะไรเข้ามาทำแบบนี้ ผมก็ว่าอยากว่าผมเชื่อเลยว่าหลายท่าน เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์ช่องผมไม่อยากให้พูดเรื่องแบบนี้แต่บางสิ่งบางอย่างเรื่องนี้มันเกินไปนะครับพี่น้องเล่นมาพูดแบบนี้ใช้คำพูดแบบนี้พิมพ์แบบนี้มันเกินไปนะครับพี่น้องการที่คุณจะไปเอาอะไรของหลาน้อยมาเว้าแนวนี้มันเกินไปจริงๆผมนั่งอ่านผมก็ยังป้าดคือคือยังมีคนแบบนี้อยู่เหรอ คุณไม่ชอบทำไมคุณไม่ปัดเลื่อนเลื่อนไป แล้วคุณมาคอมเมนต์มาพูดแบบนี้เพื่ออะไรให้มันเกิดขึ้นเพื่ออะไร มันได้อะไรกับคุณ ประโยชน์ที่คุณจะได้ได้ได้อะไรไปบ้างเอา เจ้าพิมพ์แบบนี้คอมเมนต์มาแบบนี้แล้วเจ้าได้ยังเกิดขึ้น การที่คุณไปว่าให้คนแบบนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้น คุณมีความสุขแล้วเหรอ คุณได้อะไรจากสังคมคุณได้อะไรจากสิ่งที่คุณพิมพ์ เราพยายามจะบอกว่าเราเป็นคนดีแต่เรามาพิมพ์แบบนี้พูดแบบนี้มันไม่คู่ควรไม่สมควร ที่ผมมาเว่าแบบนี้ไม่ได้ต้องการที่จะดึงอะไรให้มันเกิดดราม่าอะไรแต่ว่า สิ่งนี้มันอยู่บ่ได้ดีครับพี่น้องมันเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ หลายๆท่านเข้ามาดูช่องนวลคนเรดกระหุยแล้วว่าผมจะพูดอะไรสักอย่างหรือเอาอะไรสักอย่างผมต้องคิดวิเคราะห์แล้วแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือมันไม่สมควรอย่างยิ่ง คุณไม่ได้เพิ่งรู้จักหลาน้อยคุณไม่ได้เพิ่งเห็นหลาน้อย เรารู้จักกับหลาน้อยมาปีกว่าแล้วแต่สิ่งที่คุณมาพิมพ์อย่างนี้คืออะไร คุณมีวุฒิภาวะแล้วหรือยัง การกระทำสิ่งนี้มันมีประโยชน์อะไรกับคุณ คุณพยายามจะเอาตัวตนของตัวเองมาโชว์ให้คนอื่นดูเหรอว่าคุณเป็นคนแบบไหน เราอยู่ร่วมสังคมอยู่ร่วมโซเชียลคุณจะเล่นโซเชียลคุณจะทำอะไรทำไปแต่สิ่งที่คุณทำแบบนี้มันไม่คู่ควรอย่างมาก คุณสามารถทำให้แม่หน่อยออกมาโพสต์แบบนี้ได้คุณไม่ธรรมดา ขนาด เอฟ ซี ยังเหลือใจนะถามว่าคำว่าหัวอกของแม่ เราสิเหลือใจส่ำใดผมบ่ได้ว่าอยากเอาเว้าปานใดแต่ว่ามันก็เกินไปบางสิ่งบางอย่างเราต้องปกป้อง สิ่งไหนที่ควรทำผมบอกแล้วว่าเรามาด้วยใจรักด้วยใจพร้อมที่จะเดินเคียงคู่เคียงข้างกันไป แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ไอ้คอมเมนต์เก่าผมก็อ่านอยู่แต่ผมบ่อยากเว้า แต่ผมก็เหลือใจว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นต่อเนื่องได้ยังไง มันไม่ใช่ว่าจะมาพูดให้เกิดดราม่าแต่ว่าคุณไม่คู่ควรที่จะมาทำแบบนี้ ต้องมีเหตุและผลคุณจะอยู่กับโซเชียลคุณจะอยู่กับสังคม คุณกับหลาน้อยไม่ได้ทำธุรกิจแข่งกัน แล้วทำไมคุณต้องมาใส่ร้ายป้ายสีคนแบบนี้ หรือแม้กระทั่งคุณมาพูดให้ร้ายคนอื่นแบบนี้ หรือไปบูลลี่คนอื่นแบบนี้ มันไม่คู่ควรไม่สมควร คุณต้องทำตัวเองให้ดี present ตัวเองออกมานำเสนอตัวเองให้ดีบ่แม่นว่ามาเว้ามาพิมพ์จังซี่ คุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านแค่นั้นแม่นบ่ครับพี่น้อง มันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้มันเกินไป คุณทำอย่างเงี้ยมันดูแล้วคุณไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หลาน้อยเป็นบุคคลคนหนึ่งนะที่ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์โลกมากๆ ถ้าคุณเคยดูหลาน้อย แม้กระทั่งคนเร่ร่อน หรือบ่ว่าว่าคนเขานอนหนาเซเว่นหรือเร่ร่อนก็ช่าง หลาให้เกียรติเสมอหลาไม่เคยรังเกียจ หลาซื้อน้ำสิยังนั่งคุยนั่งจับมือหลาก็ไปหลาบ่เคยรังเกียจหลาเป็นคนให้เกียรติเพื่อนมนุษย์มากที่สุดแล้ว คำว่าเพื่อนร่วมโลกเนี่ยคือสำคัญ ใครจะเป็นอะไรก็ช่างไม่สำคัญ ขอให้จิตใจบุคคลคนนั้นดี อยู่ในสังคม อยู่สังคมแล้วไม่ไปทำปัญหาให้แก่สังคมนั่นคือสุดยอดแล้ว แต่การที่คุณเป็นคนแบบนี้และมาพิมพ์แบบนี้พูดแบบนี้ คุณไม่คู่ควรที่จะอยู่ในสังคม แล้วถามว่าจิตใต้สำนึกในความเป็นมนุษย์มีมากแค่ไหน ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ผมบอกถือบ่ อันนี้คือมันไม่ใช่คือมันหมดยุคหมดสมัยแล้วที่คุณจะมาทำแบบนี้ ความเป็นวุฒิภาวะ มือมีไว้บ่แม่นว่าสิพิมพ์ไปทั่วทีทั่วแดน แยกออกครับ ชอบก็ชอบก็เข้าไปดู ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ไม่ใช่ว่าจะมาทำขนาดนี้ คุณเข้าใจไหมว่าหัวอกคำว่าคำว่าเป็นแม่ มันเหลือใจครับพี่น้อง เหลือใจจนเราเล่าในพิมพ์แบบนี้มันบ่ธรรมดาครับพี่น้อง ทุกท่านก็สิเหลือใจกันเพราะบางการนี่กับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่คู่ควร ถ้าคุณยังทำอย่างนี้ต่อไปไม่คู่ควร ไม่คู่ควรอย่างยิ่ง อย่าไปเล่นเลยโซเชียล ถ้าคุณจะถือมือถือจับโทรศัพท์ มีเน็ตเติมเน็ตมาเพื่อมาพิมพ์ว่าให้คนอื่น อย่าทำเลย วันหนึ่งถ้าคุณเจอกับตัวเองหรือลูกหลานตัวเองเกิดขึ้นบ้าง มันจะมีปัญหาและคุณจะรับไม่ได้ แล้วคุณก็จะไปว่าให้เขาได้ว่าเนี่ยว่าเขาเป็นยังขึ้นมาว่าให้ครอบครัวเจ้าของ คุณต้องคิดให้ดีว่าคนเราอ่ะไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ความคิดยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผมไม่ได้ว่าให้เจ้า แต่ให้เจ้าคิดเบิ่ง ทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถือบ่การที่หลาน้อยเกิดมาจุดนี้เขามีหัวอกหัวใจดี จิตใจดีอยู่กับสังคมได้ ไม่สร้างปัญหาให้แก่สังคม นั่นคือจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ ที่อยู่กับเพื่อนร่วมโลกได้อย่างดี เราต้องวิเคราะห์ตัวเองด้วยก่อนที่เราจะไปทำแบบนี้ คุณคิดไม่ดีคุณก็เก็บไว้ในใจ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน อย่าไปทำอย่างนั้น มันเกิดให้เกิดความแตกแยก เกิดในการมีปัญหาดราม่าอยู่ไม่หยุด ปัญหาแบบนี้คุณอย่าเอาปัญหาของตัวเองไปโยนใส่สังคมที่เขาอยู่ในสังคมใหญ่ คนอยู่คนดูเป็นแสนเป็นล้าน คุณเป็นคนหนึ่งเป็นติ่งคนหนึ่งไปทำแบบนี้ไม่คู่ควรในความเป็นมนุษย์ สิทธิมนุษย์อ่ะ คุณต้องศึกษาดีๆ ต่อให้ใครไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาไม่เคยสร้างปัญหาให้แก่สังคมโลก นั่นคือเขาสุดยอดของมนุษย์ แต่ถ้าคุณเป็นคนร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณไปทำอย่างเงี้ย คุณไม่คู่ควรที่จะเกิดเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำฝากให้คิดครับผม สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี ท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดช่วงนี้อาจจะลงคลิปทางห่างจังหน่อยครับพอเวลาหน่อยครับก็อย่าลืมมากดมาแชร์ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ สุดท้ายท้ายสุดขอ เอฟ ซี ท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไหน ปลอดภัยรวยรวยอย่างเดียว สุดท้ายท้ายสุด สวัสดีครับผม